ก็เราจะมาเข้าในส่วนของ การรีวิวตัว Toyota Fortuner คันนี้ซึ่งตอนวันจันทร์ผมบอกว่าจะ <laughs> เทียบไอตัว Hatchback City กับ Hatchback Yaris ใช่ไหมมีของใหม่เข้ามาเราเห่อของใหม่ มีของใหม่เข้ามานะครับ ธรรมดาคนเราชอบของใหม่อยู่แล้วเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนกลิ่น มันฟังอยู่ป่าวะ <laughs> ตัวนี้นะครับเป็น All New Toyota Fortuner 2.8 V Sigma 4 ขับ 4 4 Wheel นะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยราคา 800,000 มีทอนทอน100 800,000 มีทอนทอน100นะครับครึ่งเดียวจากป้ายแดงป้ายแดง1599นะครับตัวนี้ ก็ 800,000 นั่นแหละทอน101 800,000 ทอน101นะครับนะเดี๋ยวผมจะพาดูว่าในราคาเนี้ย บางคนบอกโอ้โหโคตรแพงเลยพี่ใช่ครับ อาจจะแพงนะแต่เดี๋ยวไปดูภายในเมื่อกี้ได้ดูแวบๆแวมๆในตอนที่พาเช็คระบบนู่นนี่นั่นนะแต่เดี๋ยวไปดูว่าภายในมันเนี้ยบแค่ไหนแล้วก็รถคันนี้วิ่งแค่ 97,000 กิโลนะครับ สภาพเนี่ยบอกเลยโคตรสวยโคตรเนี้ยบ นะแต่ก็บอกเลยมี เก็บสีฝากระโปรงมานิดนึงแต่ส่วนอื่นเดิมๆเดี๋ยวผมพาให้ดูเลยว่าเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเก็บสี นะเดี๋ยวผมพาดูเลย นะครับด้านหน้าของเขาตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Fortuner ที่เป็น model change โฉมแรกจาก Fortuner Champ นะครับนะเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นนี่เป็นโครเมียม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแถบโครเมียมกระจังหน้าเป็นโครเมียมตา Toyota อันบักเอฟเลย นะตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศปกติทั่วไปนะครับ ตัวไฟหน้าจะเป็น BI Beam LED เป็นไฟหน้า LED ในโคมโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ตัวหลอด 5 หลอดเนี่ยตัวนี้จะเป็น Daytime Running Light ที่จะช่วยในตอนกลางวัน ที่มันจะให้รถที่สวนทางกับเราเนี่ยเห็นรถเราได้ชัดมากขึ้นแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างซึ่งตัวครอบไฟตัดหมอกจะเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวโอเว่นเปิดฝากระโปรงรอมาหน่อยคันนี้เป็น แม็กขอบ18นะครับ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นนะยางสัปดาห์ที่25สัปดาห์ที่27ของปี25นะครับยางตัวนี้เป็นสเปคโรงงาน265 60 R18 นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นลูกค้ารับรถคันนี้ไปใช้ยาวๆไม่ต้องกังวลเรื่องยางไม่ต้องกังวลในส่วนของการดูแลเบื้องต้นที่สำคัญก่อนส่งมอบ แบตเตอรี่ถ้าลูกค้าต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับเมื่อกี้รีวิวให้ดูไม่ใช่รีวิวที่ว่าวิธีการเช็คแบตคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเดือนตุลาคมก็คือแบต2เดือนเองนะครับถ้าลูกค้าโอเคไม่มั่นใจไม่เป็นไรเราเปลี่ยนให้ใหม่ได้เหมือนกันนะครับเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ได้แต่ถ้าเกิดลูกค้าคิดว่าเฮ้ยมันใช้ได้อีกยาวนะก็ ไม่เป็นไรเราดูแลให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.8 ลิตรนะครับ 2.8 ข้อเสียก็อาจจะ แรกนิดนึงนะแรกนิดนึงแต่อัตราเร่งต้องบอกว่าปูดปาร์ตเหยียบเป็นมาเหยียบติดเท้าหลังติดเบาะนะครับตัวนี้ เครื่อง 2,800 ซีซีและที่สำคัญเป็นขับ 4 นะครับ ตัวนี้ PPV ก็ขึ้นชื่อเรื่องความอเนกประสงค์อยู่แล้วนะ ในส่วนของห้องเครื่องประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นี่นะครับตัวหัวน็อตฝากระโปรงมีรอยขันนะก็คือขันฝากระโปรงไปทำสีแต่มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ จะบอกว่าทำไมมันเดิม เนี่ย น้องมาร์กจะส่องเข้าไปเห็นไหมตรงนี้ก็ได้น้องมาร์กไปดูจากตรงนู้น ตรงเนี้ย นี่น็อตตัวนี้เห็นไหม อันนี้น็อตตัว แก้มซุ้มล้อนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยถลอกเลย นะแสดงว่ามันไม่มีชนไม่มีอะไรเลยอาจจะเป็นแค่แก้ทำสีฝากระโปรงนะครับหรือมันอาจจะไม่สวย พวกผมก็เก็บงานให้นะแต่ส่วนอื่นเห็นไหมเนียบๆสวยๆเลยน็อตตัวนั้นไม่ขยับนะเนี่ยแค่น็อตตรงเนี้ย น็อตในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็ไม่มีรอยถลอกนะถ้าชนยังไงมันต้องเปลี่ยนนะไฟหน้าขันน็อตออกไปมีรอยถลอกแน่นอนเนี่ย รอยถลอกไม่มีเนี่ยดูน็อตคานหน้านะครับเนี่ยดูได้เลย เนี่ย คานหน้าเก่าๆอย่างนี้แหละเนี่ย10 ปีมันก็ต้องประมาณนี้แหละ นะเนี่ยแม้กระทั่ง คลิปพลาสติกยังไม่มีรอยแกะเลยนะครับเนี่ยรถเดิมๆเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีเก็บงาน ฝากระโปรงเท่านั้นเอง นะครับนะ มาเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกัน ตัวกระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับตัวฐานเป็นสีดำแล้วก็ตัวกระจกด้านบนจะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัวคิ้วซุ้มล้อจะมีคิ้วสีดำมาให้เป็นสไตล์สปอร์ตนะครับเนี่ยเป็นสีดำ ยาวไปแล้วก็จะเป็นบันไดที่เป็นสีดำแล้วก็ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับนะในส่วนของหลังคาเนี่ยมี rack มาให้นะตามสไตล์ PPV อเนกประสงค์อยู่แล้ว ขับสบาย นะครับแล้วก็ใส่ rack ไปเนี่ยขนของได้อีกเยอะเลยนะครับนะขนของได้อีกเยอะเลยไฟท้ายเมื่อกี้ก็พาดูไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังทีนี้เนี่ยตรงนี้ 2.8 ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกหลัง นะครับมีตรงนี้เป็นกล้องถอยหลังที่ติดมาจากโรงงานนะครับก็ทำให้ดูได้ถอยหลังง่ายขึ้นสะดวกสบายแต่ว่าจะไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังนะครับอาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็ตัวนี้ถามว่ากล้องตัวนี้มีทำไมก็คือตัวนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับเหมือนกล้องหน้ารถแหละเหมือนกล้องบันทึกหน้ารถก็คือทางเจ้าของเดิมเขาติดมาด้วยสำหรับบันทึกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นด้านหลังของรถนะครับไม่ใช่แค่ด้านหน้าเนี่ยปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีก โอเคตัวนี้ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงไฟฟ้านะครับเรากดครั้งเดียวมันขึ้นเลยแล้วก็เวลาจะปิดเราก็กดปิดที่ตรงนี้แต่เดี๋ยวผมยังไม่ปิดนะมันขึ้นช้าขี้เกียจรอนี่คือด้านหลังผมพาดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังของ Toyota Fortuner นะตรงนี้เบาะจะเอาขึ้นด้านข้างตัว Fortuner จะแตกต่างจาก PPV หรือ SUV รุ่นอื่นๆ PPV ด้วยกันแหละ คือถ้ารุ่นอื่นเนี่ยมันจะเป็นลงมาแล้วพับไปข้างหน้าใช่ไหมแต่ Fortuner เนี่ยเป็นเจ้าเดียวที่ เอาขึ้นมาอย่างนี้นะครับต้องเอาขึ้นมานะนี่ เดี๋ยวเบาะจะเอาลงให้ตอนนี้ไปข้างหน้าตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่เก็บของด้านหลังและที่สำคัญตรงนี้มี แอร์แถวที่3มาให้ด้วยนะครับแอร์แถว2ก็มีเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในตรงนี้ที่ติดไว้เป็นตัวเวลาเอา เนี่ยเอาเบาะลงตัวขาล็อกมันจะมาล็อกกับตรงนี้อันนี้เขาปิดไว้นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะไป พับเบาะให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่มีคนนั่งอย่างมากนี้แหละเราไม่มีคนนั่งพับเบาะแล้ว มันจะยังไง นี่เราพับปุ๊บ สามารถดันมาได้อย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเพิ่มพื้นที่เก็บของเดี๋ยวโอเว่นไปเปิดฝั่งนู้นให้พี่หน่อยพับเบาะฝั่งนู้นให้หน่อย อย่าง เวลาจะขึ้นนะครับ พับเลยดึงปุ๊บมันจะไปเองเนี่ยในเวลาจะขึ้นมันก็จะขึ้นด้วยวิธีนี้แหละเบาะหลังนะครับเราจะเนี่ยตัวเบาะเวลาคนนั่งก็จะอยู่งี้ใช่ไหมแต่พอเราจะพับจะขึ้นไปเราก็ดึงมาปุ๊บมันก็จะพลิกขึ้นมา เนี่ยเราก็เวลาจะขึ้นหน้าข้างหลังก็ขึ้นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดู อันนี้คือเป็นพื้นที่เก็บของนะ เนี่ยหรือถ้าเราไม่เอาอันนี้ขึ้นก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอาลงให้ดูทีนี้มาเดี๋ยวมานั่งกัน โอเค โอ้ยติดโอเคนะครับ แล้วก็เอาลงมาเห็นไหมผมเอาที่ล็อกออกที่กั้นออกผมก็จะล็อกกับตรงนี้โอเคพอล็อกปุ๊บ ก็เอาเบาะขึ้นมานี่ปรับเอนได้นะครับ เดี๋ยวลงทั้งสองฝั่งจะได้เห็นชัดๆว่าถ้าเกิดเอาเบาะลงแล้วพื้นที่มันจะเหลือแค่ไหนนะมันจะเก็บของได้เยอะไหม อุ้ยเดี๋ยวแตกมากยากอีกแล้ว <laughs> โอเค เห็นไหมโอเคพื้นที่เก็บของ ก็อาจจะเหลือไม่เยอะถ้าเกิดนั่ง แถวมีคนนั่งแถว3ด้วยมาเดี๋ยวน้องมาร์คมาดูตรงนี้ มาเรามาดูว่าอุ้ย ขอผ่านไม่นั่งนะ <laughs> ไม่นั่ง <laughs> อ่ะ PPV มันนั่งไม่ได้หรอกเอาจริงๆนะครับเนี่ย อุ้ยอยู่ไม่ได้ มันอยู่อย่างเงี้ย วูติดต้องอยู่อย่างงี้มันปวดหลังตายเลย นี่ดูนี่ <laughs> ไม่เอาผมไม่เอานะถ้าจะให้นั่งผมไม่นั่งนะผมบอกเลยแต่ถามว่าได้ไหมได้ นะครับถ้าเกิดจำเป็นต้องไปจริงๆมันก็ได้แหละนะ ลงพอ ให้เด็กนั่งนะหรือจำเป็นจริงๆค่อยว่ากัน <laughs> ขอไม่เอาลงก่อนลงกับลงยากโอ้ย เห็นไหมครับดูเบาะ เบาะเปื้อนแค่เพราะว่าพับลงแล้วมันโดนตัวเนี้ย ตัวล็อก เข็มขัดเห็นไหม ดูเบาะยังเนียบๆสวยๆเลยเอาง่ายๆว่าเบาะหลังแทบจะไม่ได้ใช้แหละคนส่วนมากไม่ใช้หรอกเชื่อผมในส่วนของรถพวกเนี้ยแถว3เขาไม่ค่อยจะใช้กันหรอก พับเอาไว้เก็บของทั้งนั้นนะ โอเคทีนี้มาดูเบาะ แถว2กัน พื้นที่หลักของเรามาโอเว่นมาขึ้นทางนี้ โอเคเดี๋ยวให้โอเว่นขึ้นทางฝั่งนู้นนะครับดูที่สภาพเบาะนะครับนี่รถ10 ปีนะนี่เบาะของรถ10 ปีนะครับ ดูเลย เบาะของรถ10 ปี ยัง ไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาด นะมีย่นตามการใช้งานหน่อยไหม มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว10 ปีแล้วจะไม่ให้มีรอยเลยมันไม่ได้นะมันเป็นไปไม่ได้10 ปีแล้วถ้าจะไม่มีรอยย่นเลยนะครับนะเนี่ยเบาะยังสวยๆอยู่เลยถามว่าทำไมมันถึงแพงก็เพราะอย่างนี้แหละนี่ดู ดีๆเนียบๆอยู่เลยนะครับนี่ที่วางแขน
ที่วางแก้วก็อยู่ข้างใน
ใช่มันต้อง ตรงนี้ เนี่ย ยังเนียบๆสวยๆเลยนะครับรถไม่ต้อง กังวลว่ามันจะแพงไม่แพงนะเนี่ยรถสภาพดีรถสวยๆเลขไมล์ก็น้อยนี่มาดูตรงนี้อีก เนี่ยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ปกติคนนั่งก็จะต้องเท้าแขนใช่ไหมครับเนี่ยก็ยังไม่เปื้อนยังไม่อะไรเลยไม่มีรอยอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นชายล็อกเดี๋ยวจะให้น้องโอเว่นสาธิตให้ดูนะตรงนี้ผมไม่ได้กดลงนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดประตูแล้วโอเว่นเปิดประตูนะ เปิดประตูเลย อันนี้เปิดได้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราลงตัวนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มความปลอดภัยรถถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่ปี 2000 นะครับปี 2000 รถที่เป็น 4 ประตู ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะหรือรถอเนกประสงค์พวกนี้ที่มีประตูหลังเปิดได้เนี่ยจะต้องมีระบบนี้ก็คือระบบชายล็อกซึ่งเอาง่ายๆว่าเด็ก ถึงเราจะล็อกประตูไว้อะบางทีรถบางรุ่นแค่ดึงตรงนี้มันก็ปลดล็อกแล้วซึ่งมันอันตรายนะครับทีเนี้ยพอมีระบบนี้ เรา ดันลงไปเนี่ยตอนนี้รถก็ปลดล็อกอยู่นะ รถก็ปลดล็อกอยู่ไม่ได้ล็อกนะเดี๋ยวให้น้องโอเว่นเปิดให้ดูทีเนี้ย มันเปิดไม่ออกนะครับเดี๋ยวมาร์คเดินไปทางนู้นก็ได้จะได้เห็นว่ามันเปิดไม่ออก ลองเปิดให้กล้องดูหน่อย ลองเปิดดูไม่ออกใช่ไหม เปิดไม่ออกใช่ไหมแต่ทีนี้เดี๋ยวเปิดจากข้างนอกอัพ นะครับเนี่ย อันนี้คือระบบความปลอดภัยของรถที่เพิ่มขึ้นมานะครับนะ บางทีลูกค้าอาจจะตกใจเปิดประตูไม่ได้ <laughs> ผมก็ลืมบอกลูกค้าหลายคนนะครับนะลูกค้าบอกพี่ประตูหลังเปิดไม่ได้ก็เลยต้องบอกให้มาดูตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่อะไรบางทีตอนเราเช็ดรถอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเช็ดไปปุ๊บผ้ามันโดน มือโดนอะไรเงี้ยมันก็ลงไปล็อกได้นะครับนะในส่วนของการนั่งโอเว่นเป็นยังไง
สบายมากๆครับ
ติดไหมไม่ติดเนาะ ตัวนี้แอร์มีเป็นแอร์โซนหลังนะครับที่จะสามารถปรับอุณหภูมิ ปรับความเร็วของพัดลมได้นะครับปรับได้ต่างหากนะครับตัวนี้แล้วก็มีแอร์แถวที่2ให้สบายถ้าเป็นตัว Fortuner โฉมแรกเลยอ่ะที่เป็น Fortuner รุ่นแรกมันจะมีแต่แอร์อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังอยู่ตรงไอ้ ข้างๆด้วยไม่ได้อยู่เป็นแอร์เราแบบนี้นะโอเคมาเดี๋ยวโอเว่นไปสตาร์ทเครื่องหน่อย มาน้องมาขึ้นมาข้างหลังเลย เดี๋ยวโอเว่นสตาร์ทเครื่องแล้วเราจะดูในส่วนของออปชันต่างๆกัน นะครับ เบาะหน้า เบาะคู่หน้า เอาเบาะคนขับแล้วกันเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวให้น้องโอเว่นปรับให้ดูนี่เป็นปรับไฟฟ้า เป็นปรับไฟฟ้านะแต่ว่าฝั่งคนนั่งเป็นไฟแฟ้ นะครับไฟแฟ้ ข้อดีของไฟแฟ้คือรวดเร็วทันใจ นะนี่ปึ๊บ นี่มาบมาบโคตรเร็วอ่ะแล้วดูเดี๋ยวดูโอเว่นปรับเอาไหนปรับเบาะขึ้นไปดิ เนี่ยกว่าจะไป <laughs> แต่มันก็เป็นความสะดวกสบายเอานะ เล็กๆน้อยๆขำๆกันไป ขำๆกันไปโอเคมาในส่วนของเนี่ยครับระบบที่บอกเป็น 4 wheel ตัวนี้จะเป็นขับ2อยู่นะครับเราสามารถที่จะปรับไปเป็นตัวนี้ถ้าฝนตก เลื่อนเป็น4 high นะครับผมแนะนำถ้าช่วงฝนตกนะแต่ถ้าเกิดเราต้องไปลุยโคลนลุยอะไรค่อยเป็นตัว L4 นะ4 low นะครับ มันถ้าขับทั่วไปอ่ะ ขับ2ก็พอนะครับเพื่อความประหยัดน้ำมันแหละมันไม่ได้ อะไรมากนะแต่ถ้าเกิดมีฝนตก ใช้เป็นขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้มันใช้ความเร็วได้นะเพราะว่าถ้าเป็นตัว L4 เนี่ยมันใช้ความเร็วไม่ได้นะครับอันตรายถ้าใช้ความเร็วมันต้องใช้รอบเครื่องสูงๆสำหรับที่ต้องใช้พละกำลังสูงๆในการปีน นะหรือการออกจากโคลนอะไรแบบนั้น ถ้า ขับขี่ทั่วไปหรือแม้กระทั่งฝนตกก็ขับตัวนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดตอนฝนตก หรือถนนลื่นๆอยากได้ความมั่นใจกับการขับเคลื่อนทั้ง4ล้อก็ปรับมาเป็นตัวนี้ได้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับนี่ แอร์มันปรับลงเองเห็นไหมแต่ตรงนี้เราจะเปิดแอร์หลังเราต้องกดตรงนี้ก่อน ถ้าตรงนี้ไม่กดก็คือแอร์หลังจะไม่ทำงานนะครับนะ ตัวนี้แอร์ออโต้ดิจิตอลตัวนี้ ถ้าปรับต่ำลงมาเห็นไหม ตัวพัดลมมันจะเพิ่มเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายแต่ก็แล้วแต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ ก็ปรับเองได้ไม่มีปัญหาเราปรับเองแล้วก็นี่ครับ หมุนเองเลยไม่เป็นไรอย่าไปซีกับมันนะ โอ นี่เราหมุนพัดลมเองได้เนี่ยพอเราหมุนพัดลมตัวออโต้มันก็จะดับนี่ครับเราก็หมุนเองได้ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ ในส่วนของจอ ตัวนี้ก็จะเป็นจอที่เป็น gen ตัวเดียวกับ Revo gen แรกนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เป็น model change มาพร้อมกันเนาะตัวนี้จะเป็นเรียกว่าอะไรล่ะ GPS ที่เป็นดาวเทียมนะครับจะไม่ใช่ Google Map หรือตัว Apple นะครับก็คือมันจะอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าแต่มันก็พอมีเส้นทางหลักๆได้ นะครับนะเดี๋ยวน้องโอเว่นเข้าเกียร์ถอยหน่อย ตัวนี้มีกล้องหลังที่ผมบอกตัวกล้องหลังที่เป็นของโรงงานจะเป็นกล้องถอยหลังนะครับแต่ส่วนตัวกล้องอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นกล้องที่บันทึกจากกล้องหน้าตัวนี้ที่มันเชื่อมไปนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นไฟเข้า แต่ตัวนี้จะเป็นกล้องที่รับเป็นสายที่รับสัญญาณมาจากกล้องหลังที่บันทึกกล้องบันทึกนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีข้างหลังบันทึกด้วยเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมจอเล็กๆตรงนี้ก็คือในไฟล์ใน Memory Card มันจะมีทั้งไฟล์ที่เป็นในส่วนของบันทึกด้านหน้าแล้วก็บันทึกด้านหลัง โอเค ตัวนี้ช่องเก็บของ นะครับมีตรงนี้เพิ่มเข้ามา ตรงนี้ มี2ช่องก็เหมือน Revo นั่นแหละ แล้วก็ มี Eco Mode Power Mode นะครับมีช่องตรงนี้วางกุญแจก็ได้แต่ส่วนมากถ้าเกิดเราขับรถกุญแจเราเอาไว้กระเป๋ากางเกงอยู่แล้วแหละ ตรงนี้ เป็น ที่วางโทรศัพท์หรือวางอะไรก็ได้ไม่ใช่ wireless charge นะโอเคตรงนี้ วางแก้ว 2 แล้วก็ในส่วนของเบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดาเพราะยังเป็นรุ่นแรกอยู่นะในส่วนของตรงนี้ที่เก็บของนะครับตรงนี้เป็นคอนโซลกลางเก็บของตรงนี้มีช่อง ที่จุดบุหรี่เอาไว้ง่ายไฟ12โวลต์นะครับ แอร์อยู่ข้างบนอยู่แล้วเนาะโอเคมา น้องมาร์คเราลงมา เปิดให้ก่อน <laughs> เปิดอยู่โอเคดับเครื่องเลยโอเว่น เอายายไปไหนมายาย
โอ้ยวิ่งหัวฟูเลย
โอ้ยยายวิ่งหัวฟูเลย ยายบอกยายวิ่งหัวฟูเลยยายบัน ฮะ <laughs> นะครับสำหรับ ตัวนี้ Toyota All New Toyota Fortuner 2.8V นะครับ Model Change โฉมแรกนะครับปี 2015 2.8V Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับนะตัวนี้เป็น 4 Wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวท็อป ราคา 1.6 ล้าน คือราคาป้ายแดง แต่เราขาย 800,000 ทอน 100 นะครับ800,000 มีทอนผมไม่ได้โกหกนะ800,000 ทอน 100 800,000 ทอน 100 นะครับนะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 97,000 กิโลและดูภายในถามว่าทำไมมันถึงราคาตั้ง 800,000 ดูแล้วเมื่อกี้ภายในเบาะยังเนี้ยบเนี้ยบสวยๆอยู่เลยภายในเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเนี้ยบไม่ได้ต่างจากรถที่ใช้มา 2-3 ปีเลยนะเนี่ยอันนี้รถ 10 ปีแล้วนะครับรอยย่นเบาะมีนิดหน่อยตามสภาพการใช้งานแต่อย่างเบาะหลังแถว 3 เนี่ยแทบจะไม่มีรอยนั่งเลยมีแค่รอยที่มันกดทับกับตัวหัว เสียบเข็มขัดนิรภัยอ่ะแค่นั้นเองนะครับนะก็เป็นรถอเนกประสงค์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง <laughs> นี่ละกัน อยู่คู่บ้านคู่เมืองและเป็นขวัญใจของ คนไทยเรานะครับด้วยความที่ว่ารถบอดี้ใหญ่ นะสูงลุยได้ ช่วงล่าง หลายคนอาจจะบอกว่าแย่แต่ ถ้าเราไม่ขับเกิน limit ของหลักฟิสิกส์ที่รถมันจะรับได้อะมันก็ไม่เป็นไรหรอกครับเอาจริงๆถ้าเราไม่ได้แบบไปซัดโค้ง160อย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรนะแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับการใช้งานก็คือในส่วนที่ผมพาดูไปในช่วงต้นไลฟ์นะครับการเช็ครถในระบบต่างๆว่าเราจะเช็คอะไรบ้างก่อนเดินทางซึ่งที่ผมพาทำเนี่ยพาเช็คเนี่ยสามารถเช็คเองได้ที่บ้านทุกอาทิตย์เลยนะครับหรืออย่างน้อยเช็คเดือนละครั้งนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ดูแลรถของเราเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากที่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเห็นอะไรผิดปกติเราจะได้แก้ไขและดูแลรักษาได้ทันท่วงทีเหมือนคนนะครับถ้าเกิดเราตรวจสุขภาพประจำปีเราก็จะรู้ว่าเราเป็นอะไรมีอะไรที่ผิดปกติจะสามารถรักษาตรงไหนได้บ้างและจะป้องกันตรงไหนได้บ้างนะครับนะ ก็ช่วงนี้ จะเข้าปีใหม่แล้ว เต็นท์นิวัฒน์ของเราเผื่อสงสัยนิวัฒน์มอเตอร์ปิดวันไหนผมบอกเลยนิวัฒน์มอเตอร์ปิด บ่าย 3ถึง 9 โมงครึ่ง นะครับ ปิดทุกวันบ่าย 3ถึง 9 โมงครึ่งนะแล้วก็เปิดทุกวัน 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 3ไม่งงใช่ไหม <laughs> ไม่งงใช่ไหม นิวัฒน์มอเตอร์นะครับปิดบ่าย 3 ครึ่งถึงปิดบ่าย 3ถึง 9 โมงครึ่งทุกวันนะครับแล้วก็เปิด 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 3ทุกวันเอาง่ายเปิดทุกวันแต่เปิดสายหน่อยแล้วปิดเร็วหน่อยแล้วก็ในส่วนของช่วงวันหยุดปีใหม่เรายังสามารถให้บริการในการจัดไฟแนนซ์ทำสัญญาได้ตามปกตินะครับก็คือทำสัญญายื่นเรื่องไว้ก่อนแล้วพอทางไฟแนนซ์เขาเริ่มทำงานเขาก็จะไปตรวจสอบตามหลังหลังจากที่เราทำสัญญาก็ จะทำให้อนุมัติได้เร็วขึ้นนะไม่ต้องไปรอว่าเปิดงานก่อน เรียกว่าอะไรล่ะบางทีลูกค้าอยู่ชลบุรีระยองอย่างเงี้ยกลับบ้านมาอยากได้รถไปมาทำสัญญาไว้ก่อนครับแล้วก็พอ ไฟแนนซ์อนุมัติมาอาจจะช่วงวันที่3 4 5หรือวันที่เปิดทำงานก็ว่าไปพออนุมัติปุ๊บเดี๋ยวเราเอารถไปส่งให้ที่ทำงานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ กลับบ้านมาจากทางไกลมาเซ็นสัญญามาเลือกรถไว้ได้ก่อนพอทำเรื่องผ่าน อนุมัติมาเราไปส่งรถให้ฟรีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับนะแล้วเราเปิดทุกวันนะครับอย่างที่บอก 9 โมงครึ่งถึงบ่าย 3ปิดบ่าย 3ถึง 9 โมงครึ่งนั่นกวนตีนอีกแล้ว <laughs> นะครับของเรานิวัฒน์มอเตอร์เลสมีรถอยู่400 500 คันอย่าลืมว่าปีใหม่เราเปิดทุกวันเข้ามาเลือกเข้ามาดูเข้ามาจับจองเข้ามาทำสัญญาได้นะครับถ้าจะเข้ามาช่วงปีใหม่ก็ติดต่อผมโดยตรงได้เลย 082 092 0737 เบอร์นี้ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรได้แล้วก็เบอร์โทรดีไลน์ผมขึ้นไว้ให้อยู่ด้านบนนี้นะครับนะก็ฝากติดตามช่อง รถมือ2 101เบนซ์นิวัฒน์มอเตอร์ไปด้วยเป็นช่องYouTube Channel ที่เปิดใหม่เดี๋ยวผมจะแชร์เข้ามาในส่วนของแฟนเพจนิวัฒน์มอเตอร์ของเราด้วยนะครับฝากไปติดตามกันนะก็จะมีคลิปสาระบ้าง คลิปเล่นบ้าง <laughs> ธรรมดานะครับมีไลฟ์สไตล์บ้างนะอาจจะไปเตะบอลหรือไปกินอะไรอย่างนี้อาจจะมีลงบ้างนะครับก็ฝากติดตามไว้นะก็ถ้าอยากได้รถ ขอให้คิดถึงเราซื้อแล้วจบออกรถง่ายอนุมัติไวได้รถเร็วต้องนิวัฒน์มอเตอร์ครับวันนี้สวัสดีครับ